ด้านหลังของดิฉันคือเขตเศรษฐกิจพิเศษชเวโก๊กโก่ อยู่ฝั่งประเทศเมียนมา ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ
ซึ่งที่เห็นด้านหลังของดิฉันนะคะ เป็นอาคารชุดหรือว่าคอนโดมิเนียมสูงหลายสิบชั้นนะคะ รัฐบาลเมียนมานะคะ ได้ให้สัมปทานกลุ่มทุนจีนนะคะ เข้ามาสร้างอาคารชุดค่ะ ซึ่งจะเห็นความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมานะคะ มีการขยายอาคารชุดคอนโดมิเนียมหลายสิบแห่งนะคะ จากการสอบถามนะคะ เจ้าหน้าที่ในฝั่งไทยค่ะ ก็ทราบว่าเดิมนะคะ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ทำการเกษตร ปลูกไร่ข้าวโพดนะคะ ของชาวเมียนมา แต่ขณะนี้ได้ถูกปรับเปลี่ยนเป็นอาคารชุดคอนโดมิเนียมค่ะ
ဟုတ်ခဏ လေးနော်
เดิมนะคะมี
ကိုယ်ဖို့ခဏ ကင်ထားလိုက်ကျွန်တော် တော့တ ခါလေးမေးလိုက်
ชาวเมียนมาอาศัยอยู่ประมาณ สองพัน ครอบครัวค่ะ หรือว่า
ဟိုအဲ့
ประมาณ หนึ่งหมื่นคนนะคะ
ဟို
แต่ว่าปัจจุบันนี้
ကနေ ဖို့အတွက် ကဒါတော့စီစဉ်ပေး ပြီးသွားပြီဆို ပြီးသွားပြီ
มีกลุ่มชาวจีนนะคะเข้ามาปักหลักอาศัย
ကိုရဲ့ဘိုး အိမ်မှာတဲ့ air con တက်မလို့သူတို့လုပ်နေ ကြတယ်တဲ့အဲ့ air con တက် ဖို့ဆိုလို့ရှိရင်တကားတွေကလုံမရမယ်တဲ့အဲ့တကားပေါင်တွေကဘယ်မှာလဲတဲ့
ไม่น้อยกว่าห้าหมื่นคนค่ะ ถามว่าบรรยากาศการค้าชายแดนบริเวณจุดนี้คึกคักไหมนะคะ
တက် ပေးမလို့တဲ့ သူ့ ရဲ့ဘိုးအိမ်
จากการสอบถามเจ้าของท่าเรือก็บอกว่าไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าบริเวณจุดข้ามริมแม่น้ำเมยแห่งนี้นะคะ ไม่อนุญาตให้คนข้ามไปมาค่ะ มีเพียงการขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นเท่านั้นค่ะ แล้วก็ชาวจีนหรือว่าชาวเมียนมานะคะ ที่อยู่เมืองชเวโก๊กโก่ไม่สามารถที่จะข้ามมาฝั่งไทยได้ค่ะ เพื่อป้องกันปัญหาอาชญากรข้ามชาตินะคะ เมื่อช่วงปลายเดือนที่ผ่านมานะคะ บิ๊กโจ๊กหรือว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบตรนะคะ ได้ลงพื้นที่มาตรวจภารกิจนะคะ แล้วก็มีการตัดสัญญาณโทรศัพท์ค่ะ จุดนี้เองนอกจากการตัดสัญญาณโทรศัพท์แล้ว ก็มีการห้ามซื้อขายไฟฟ้านะคะ จากฝั่งไทยไปยังเมืองชเวโก๊กโก่ค่ะ ที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงอยู่ในขณะนี้นะคะ เป็นเสียงเครื่องปั่นไฟค่ะ เพราะว่าไทยนั้นไม่สามารถที่จะส่งขายไฟฟ้าให้กับรัฐบาลเมียนมาแล้วนะคะ เพื่อป้องกันอาชญากรข้ามชาติอย่างที่บอกไปค่ะ จะเห็นได้ว่าตึกรามบ้านช่องอาคารชุด สูงหลายสิบชั้นนะคะ มีเฉพาะเครื่องปั่นไฟเท่านั้นค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศการค้าชายแดนนะคะ ตามเมืองที่อยู่ติดชายแดนหลักๆนะคะ เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของกลุ่มทุนจีนที่เข้ามานะคะ นอกเหนือจากการเข้ามาสัมปทานเช่าที่ดินในลาวนะคะ ในนครหลวงเวียงจันทร์ เก้าสิบเก้า ปีแล้ว เราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นกับรัฐบาลเมียนมานะคะ เห็นมีกลุ่มทุนจีนเข้ามาลงทุนในเมืองชเวโก๊กโก่ค่ะ